ดีต้อนรับสู่ช่องตันตันกิจกรรมดีๆ เน้นกิจกรรมง่ายๆทำได้ด้วยตัวเองครับ วันนี้ผมจะมาลองฝึกกระต่ายแบบง่ายๆดูนะครับ จากครั้งที่แล้วที่ผมฝึกน้องเขายืน โอเค เขาจะยืนได้อย่างง่ายดายแล้ว น่าจะยืนทุกครั้งแล้วด้วยฮะ แต่ครั้งนี้ผมจะให้เขาแค่ปีนครับปีนบันไดดู ทำได้หรือไม่ลองดูครับ อาจจะต้องล่อเขาก่อน นี่ ตั้งทิ้งไว้ตั้งทิ้งไว้ก็ได้ครับลองดูผลดู ขึ้นไปเลยลูก The winner is Gano น้ำชาตามต่อไป แต่ผม สงสัยผมต้องคงต้องทำบันไดสูงกว่านี้นะ <laughs> ดูน้ำชาเนี่ยลักไก่ ยืนกินง่ายเลย โอเค นี่ผมอยากให้เขาขึ้นไปข้างบนเลย เต็มตัวเลย เดี๋ยวผมผิดเอง ไม่ทำบันไดที่มันสูงกว่านี้ให้มันเป็นขั้นขั้นขั้นเลย สักห้าขั้นเลย ให้เขากระโดดขึ้นไปเนี่ยปีนขึ้นไปได้ โอเค นี่ง่ายไปครับสำหรับเขา แค่วันเดียว ขอไปดูหน้าน้องเขาหน่อยแล้วกัน กินอร่อยเลย โอเค โอเคฮะ ค่อยๆทานไป ขึ้นมาแล้ว อีกนิดนึง ฮัลโหล อ่ะ อ่า ได้อะ ใช้ได้แล้วผมว่าจริงๆเขาก็ไม่เห็นนะ ตอนที่ตั้งอาหารอยู่บนขั้นบันไดนี่ กลิ่นนี่แหละสำคัญอ่ะกินชิ้นเล็กเกิน ทำอะไรไม่ได้ ตาบางทีเขาก็มองไม่เห็นจริง ชิ้นมันเล็กมาก โอเคอะไรครับ กลับไปทำมาเพิ่มแล้วกัน ก่อนกลับ ตั้งทิ้งไว้ละ ดูนะใช้เวลากี่วินาที ปะ โป้ง โป้ง โป้ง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 ปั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 ง แหมขออภัยทำบ่อยไม่ได้ บุกนี้เดี๋ยวเดี๋ยวที่ฝึกไว้เสีย <laughs> เออขึ้น ขึ้นมาต้องได้กินด้วย อ่ะก็ อดอดใจเราอดใจไม่ได้ครับ อยากอยากให้เขา เออ อ่ะพอแล้วพอแล้วพอแล้วลูก ต้องไปกินบนบันไดแล้วครับ ไปไปไม่ให้ละ ไปหาเอง ดมหาเอง คุณต้องเจอคุณต้องเจอโหตั้งเป็นกองสักขนาดนั้น นั่นแหละครับเนี่ย นั่นแหละกาโน่ขึ้นไปได้ทั้งตัวแล้วเอาไป ไปเลยลูกไป go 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 ขึ้นไปขึ้นไป อืม โลเล ช้าหมดแล้วครับ เนี่ยนี่เขาชอบ ชอบมุดรู โอ้กาโน่กินคนเดียวเลย มันช้าขึ้นหน่อยสิ come on นิดเดียวนิดเดียว เหมือนเขาได้กลิ่นนะ แต่มันขวางทางขึ้นกันอยู่ อ้อมได้ไหมอ้อมได้ไหม เนี่ยจมูก ฟิตฟิตฟิตเลยครับนี่อ้อมอ้อมอ้อมขึ้นมาอ้อมขึ้นมา อ้อมขึ้นมาขึ้นมาอ่านั่นแหละ โอเคครับ มันปีนขึ้นยอดเขา ดูน้องหมามาอาหารเช้าไว้ก่อน งับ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  สังเกตนะอาหารเป็นเม็ด เล็กๆแล้วมันเป็นผง โอเควันนี้ต้องตั้งใจซื้อเปลี่ยนละ สำหรับกระต่ายโตแล้วกันนี่อายุเขาก็เดือน เกินเดือนไปเยอะแล้วครับ โตขึ้น ขนาดผมเห็นเขาทุกวันนะครับยังรู้สึกว่าเขา ใหญ่ขึ้นเลย วันนี้ก็ใหญ่ขึ้นอีกนิดนึง ตัวใหญ่ขึ้น กำลังกินกำลังโตครับ อืม โอเคเอา เดี๋ยวทานให้หมดนะ อืม อืม โอเคครับ ผมบอก ผมต้องเตรียมอุปกรณ์ใหม่ ลืมคำนวณไป คือใจจริงๆเนี่ยอยากจะเห็นภาพที่ว่าน้องสองตัวนี้อยู่บนขั้นบนอยู่ขั้นบนนี้เลย แต่ลืมไปว่าเขาตัวยาวมากเนี่ย ยาวโอ้โห ยี่สิบห้าเซนแล้วมั้งเวลายืดสุดๆขา อะไรเนี่ย ขาหน้าอยู่ที่ขั้นแรกก็ถึงแล้วอ่ะไม่ต้องปีนเลย ส่วนตัวกาโน่นี่ตัวมันยังเล็กอยู่ก็ ขึ้นไปที่ขั้นที่หนึ่ง นั้นถ้าเราอยากให้อยู่อยู่หลายๆอยู่ทั้งตัวเลยเนี่ย ไม่ให้ขาติดพื้นแบบ ตัวตัวใหญ่ เราต้องทำหลายๆขั้น ต้องเผื่อความกว้างด้วยครับเพื่อให้เขาขึ้นง่าย โอเคมีงานทำให้ให้ทำแล้ว ใช้เศษไม้ก็ได้ครับ จะลองหาดูว่าใช้เศษวัสดุธรรมชาติอะไรได้ไหม โอเค หมดแล้วครับเหลือแต่เศษเศษ ผงกิน อ่าอ่าอ่า พอใจละ โอเคครับ บ๊ายบาย ปาบเขาให้